อ่าถัดไปนะฮะเรื่องค่าแรง
ครับ
นะครับสัปดาห์ที่แล้วครม.นี่หลายเรื่องเลยเรื่องไฟฟ้าเรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องค่าแรงอีกเรื่องนะฮะ
ครับ
ครม.ก็ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ
อืม
เก้าอัตราด้วยกันนะครับจะเริ่มใช้ในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะฮะไปดูกันนะครับเขาแบ่งกลุ่มนะฮะไปเก้าอัตราหลัก
อืม ครับ
เยอะๆหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไล่นะครับ
ครับ เป็นรายจังหวัดเลยเป็นรายกลุ่มจังหวัดครับ
<laughs> เป็นรายจังหวัดเลย ครับที่ได้สูงสุดนะคือสามร้อยห้าสิบสี่บาทสามจังหวัดด้วยกันนะครับจะมีชลบุรีระยองแล้วก็ภูเก็ต
ครับ ครับ
ส่วนค่าจ้างอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสามบาทมีหกจังหวัดนะครับมีกรุงเทพนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการแล้วก็สมุทรสาคร
ครับ
แล้วก็ค่าจ้างสามร้อยสี่สิบห้าบาทหนึ่งจังหวัดคือฉะเชิงเทรา
สี่สิบสามบาท
ใช่ครับสามสามร้อยสามร้อยสี่สี่สิบห้าบาท
อ๋อสี่สิบห้าบาทอ๋อ ครับขอไปครับ
นะครับ แล้วก็สามร้อยสี่สิบสามบาทหนึ่งจังหวัดคือพระนครศรีอยุธยาค่าจ้างสามร้อยสี่สิบบาทมีสิบสี่จังหวัดด้วยกัน
ครับ
ปราจีนหนองคายอุบลพังงากระบี่ตราดขอนแก่นเชียงใหม่สุพรรณบุรีสงขลาสุราษฎร์นครราชสีมาลพบุรีแล้วก็สระบุรี
ครับ
แล้วก็ค่าจ้างสามร้อยสามสิบแปดบาทมีหกจังหวัดนะครับมีมุกดาหารกาฬสินธุ์สกลนครสมุทรสงครามจันทบุรีและก็นครนายกค่าจ้างสามร้อยสามสิบห้าบาทมีสิบเก้าจังหวัดด้วยกันมีเพชรบูรณ์กาญจนบุรีบึงกาฬชัยนาทนครพนมพะเยาสุรินทร์ยโสธรร้อยเอ็ดเลยพัทลุงอุตรดิตถ์นครสวรรค์ประจวบพิษณุโลกอ่างทองสระแก้วบุรีรัมย์และเพชรบุรีค่าจ้างสามร้อยสามสิบสองบาทยี่สิบสองจังหวัดครับมีอำนาจเจริญแม่ฮ่องสอนเชียงรายตรังศรีสะเกษหนองบัวลำพูอุทัยธานีลำปางลำพูนชุมพรมหาสารคามสิงห์บุรีสตูลแพร่สุโขทัยกำแพงเพชรราชบุรีตากนครศรีธรรมราชชัยภูมิระนองแล้วก็พิจิตรแล้วก็ค่าจ้างสามร้อยยี่สิบแปดบาทมีห้าจังหวัดนะครับคือยะลาปัตตานีนราธิวาสน่านแล้วก็อุดรธานีทางนี้ทางนั้นถ้าฟังไม่ทันนะฮะไปดูซ้ำอีกทีได้ที่เพจของสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดแล้วก็ เอ็ม บี ที จันทบุรีครับ
ครับก็เริ่มหนึ่งตุลาคมนี้นะครับบางจังหวัดเนี่ยค่าจ้างที่จ้างลูกจ้างเนี่ยอาจจะได้เลยขั้นต่ำที่กำหนดแล้ว
ครับ ใช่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 
นะครับส่วนบางจังหวัดก็อาจจะยังไม่ได้ก็อันเนี้ยก็คือต้องไม่ต่ำกว่าค่าจ้างตามนี้
ครับ ตามนี้
ในรายวันนะครับก็ขอยินดีนะครับกับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศนะครับ
ใช่ ครับ